คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานะคะ ได้ร่วมกับหน่วยงานชั้นนำผนึกกำลังสร้างบัณฑิตพันธุ์ใหม่ยกระดับทักษะวิชาชีพค่ะ ที่ห้องประชุมวิทยาการจัดการหนึ่งคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ได้จัดพิธีลงนามความร่วมมือการผลิตบัณฑิตพันธุ์ใหม่ ระหว่างคณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา กับหน่วยงานต่างๆในจังหวัดนครราชสีมา โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อดิศรนวนนท์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา กล่าวเปิดกิจกรรม จากนั้นรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เอกรัตน์เอกศาสตร์ คณบดีคณะวิทยาการจัดการ ได้ร่วมลงนามความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ การลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการในครั้งนี้ สืบเนื่องจากคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม หรือสปอว จัดทำหลักสูตรพันธุ์ใหม่จำนวนสองหลักสูตรได้แก่ หลักสูตรยกระดับทักษะวิชาชีพด้านดิจิทัลโลจิสติกส์ในการจัดการส่งสินค้าข้ามแดน ส่วนเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นหลักสูตรที่มีความตกลงความร่วมมือ ระหว่างหอการค้าจังหวัดนครราชสีมา บริษัทยิ่งไพศาลโลจิสติกส์จำกัด สหกรณ์ผู้ให้บริการขนส่งสินค้าภาคอีสานจำกัด สมาคมไทยโลจิสติกส์และการผลิต ที แอล เอ พี เอส นะคะ ห้างหุ้นส่วนจำกัดฮิรันทรานสปอร์ต บริษัทเครือภูทรัพย์จำกัด ศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจและงานจัดการทรัพย์สินทางปัญญา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา และคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาค่ะ โดยหลักสูตรยกระดับทักษะวิชาชีพด้านการให้บริการด้านสปา ด้วยการสร้างอัตลักษณ์ท้องถิ่น เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ เป็นหลักสูตรที่มีความตกลงความร่วมมือระหว่างหอการค้าจังหวัดนครราชสีมา วิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมา โรงเรียนนวดไทยเมืองย่า ศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจและงานจัดการทรัพย์สินทางปัญญา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา และคณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา โดยการลงนามความร่วมมือครั้งนี้ คณะวิทยาการจัดการและหน่วยงานต่างๆ ได้ตระหนักถึงความสำคัญด้านการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ องค์ความรู้ทั้งทางทฤษฎีและปฏิบัติ เพื่อการสร้างทักษะใหม่ที่จำเป็นให้สอดคล้องกับความต้องการ การพัฒนาเพื่อยกระดับทักษะเดิมให้ดีขึ้น เพื่อรองรับการเติบโตในอนาคต รวมไปถึงการเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ต้องนำมาประยุกต์ใช้กับการทำงาน ตลอดจนเพื่อสนับสนุนให้ผู้ที่เข้ารับการอบรมนั้น มีความสามารถปฏิบัติงานในสถานการณ์ ในสถานประกอบการนะคะได้จริง มีโอกาสในการประยุกต์ความรู้ทักษะการทำงาน และทักษะเฉพาะที่สัมพันธ์กับวิชาชีพ การอบรมเหมาะสำหรับนิสิตนักศึกษาชั้นปีที่สาม หรือว่าผู้สำเร็จการศึกษาระดับปวส ผู้ที่ทำงานแล้วและต้องการเพิ่มพูนสมรรถนะ และผู้ที่ทำงานแล้วแต่ต้องการเพิ่มพูนสมรรถนะที่แตกต่างไปจากเดิมค่ะ โดยผู้ที่สนใจก็สามารถสอบถามแล้วก็ติดตามรายละเอียดได้นะคะ ที่เว็บไซต์ของทางคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาค่ะ